กลายเป็นภาพที่ชาวเมืองลวิฟก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะ เมื่อได้เห็นดาราฮอลลีวูดชื่อดัง Angelina Jolie ยังคงอยู่ในยูเครน แล้วก็เดินเข้ามาสั่งเครื่องดื่มในคาเฟ่ไม่ต่างจากชาวเมืองคนอื่นๆ แล้วก็ยังมีภาพของนักแสดงดังไปเยี่ยมผู้ลี้ภัยในแทบทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นโรงครัวของ World Central Kitchen ที่ทำหน้าที่แจกจ่ายอาหารให้ชาวยูเครน หรือว่าจะเป็นการไปเยี่ยมเด็กๆที่ได้รับบาดเจ็บจากการทิ้งระเบิดที่สถานีรถไฟเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง 52 ราย เธอก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของศูนย์การแพทย์ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งในครั้งนี้ด้วยค่ะ ตามรายงานยังบอกด้วยว่านางเอกดังได้เดินทางไปพบกับอาสาสมัคร ซึ่งทำงานอยู่ที่สถานีรถไฟของเมืองลวิฟเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ พร้อมกับบอกด้วยว่า เธอเข้าใจว่าความบอบช้ำทางใจที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อเด็กๆ ซึ่งเธอรู้ดีว่าการเยียวยาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขา แม้ว่าการเดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบภัยของนางฟ้าฮอลลีวูดจะสร้างความประทับใจให้ชาวยูเครน แต่ก็ดันมีเหตุคาดไม่ถึงค่ะ เพราะระหว่างที่เธอกำลังเยี่ยมเด็กพลัดถิ่น มีเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันนะคะ เร่งออกจากนอกพื้นที่เสี่ยงทันที Angelina Jolie เป็นดาราระดับ A-list ค่ะ ที่มักใช้ชื่อเสียงของตัวเองทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น เธอยังสวมหมวกอีกใบในการเป็นทูตพิเศษของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือว่า UNHCR นะคะ ที่เคยเดินทางไปเยี่ยมผู้ลี้ภัยจากประเทศความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นอิรักซีเรีย รวมถึงเยเมนมาแล้วค่ะ